สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Aksorn Learn วันนี้ก็มาพบกับครูแนทอีกเช่นเคยนะคะในวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ นักเรียนคะนักเรียนจำกันได้ไหมคะว่าในคาบที่แล้วเนี่ยครูแนทได้สอนเรื่องของการอ่านสะกดคำที่มีตัวสะกดไปใช่ไหมคะว่าวิธีการอ่านคำที่มีตัวสะกดในภาษาไทยเนี่ยเราจะมีวิธีการอ่านอย่างไรที่ถูกต้องนะคะแล้วครูก็เชื่อว่านักเรียนทุกคนเนี่ยสามารถที่จะอ่านสะกดคำรวมถึงรู้จักตัวสะกดต่างๆในภาษาไทยเป็นอย่างดีแล้วดังนั้นวันนี้แหละค่ะครูแนทจะพานักเรียนทุกคนมาทำแบบฝึกหัดค่ะโดยที่เป็นแบบฝึกหัดในการทบทวนความรู้เรื่องการอ่านสะกดคำที่มีตัวสะกดซึ่งนักเรียนได้เรียนกันไปในคาบที่แล้วนั่นเองว่ายังจำกันได้ไหมว่าวิธีการอ่านคำที่มีตัวสะกดเป็นอย่างไร ถ้านักเรียนพร้อมแล้วครูขอให้นักเรียนทุกคนนะคะเปิดหนังสือหลักภาษาและการใช้ภาษาของอักษรแล้วเข้าสู่เนื้อหาเพื่อทำแบบฝึกหัดไปพร้อมกับครูแนทนะคะ แบบฝึกหัดเรื่องการอ่านสะกดคำที่มีตัวสะกด ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาการทำแบบฝึกหัดครูแนทขอทบทวนความรู้นะคะขอทบทวนความรู้ที่ได้เรียนกันไปในคาบที่แล้วสักเล็กน้อยนะคะว่าตัวสะกดเนี่ยหมายถึงอะไรเนาะก็ตัวสะกดก็จะหมายถึงพยัญชนะใช่ไหมคะพยัญชนะที่เราเอามาผสม กับคำในภาษาไทยแล้วก็จะเขียนวางไว้อยู่ท้ายพยางค์หรือท้ายคำคำนั้นนะคะโดยที่หน้าที่ของตัวสะกดก็จะทำให้เสียงของคำคำนั้นเปลี่ยนแปลงไปตามมาตราตัวสะกดต่างๆนั่นเองค่ะ คราวนี้ลองมาทบทวนความรู้เรื่องมาตราตัวสะกดสักเล็กน้อยนะคะ ตัวสะกดเนี่ยมีทั้งหมด8มาตราใช่ไหมคะถ้านักเรียนทุกคนยังจำกันได้ ตัวสะกดในภาษาไทยมีทั้งหมด8มาตราได้แก่มาตราแม่กง มาตราแม่กงมาตราแม่กลม มาตราแม่เกยและมาตราแม่เกล มาตราแม่กงกลมเกยเกลเนี่ยทั้ง4มาตรานี้จะเป็นมาตราตัวสะกดที่มีพยัญชนะเป็นตัวสะกดแค่ตัวเดียวก็คือมาตราละ1ตัวแม่กงก็คืององูแม่กลมก็คือมอม้าแม่เกลแม่เกลก็คือวอแหวนแม่เกยก็คือยอยักษ์นะคะ ส่วนอีก 4 มาตราที่เหลือนะคะ นั่นก็คือมาตราแม่กก มาตราแม่กบ มาตราแม่กล แล้วก็มาตราแม่กดเนี่ย ก็จะเป็นมาตราตัวสะกดที่ มีตัวสะกดมากกว่า 1 ตัวนั่นเอง แต่ว่าทุกตัวเราจะสังเกตได้จาก พยัญชนะที่เป็น เสียงของคำคำนั้น เช่น ถ้าเป็นแม่กกยังไงก็ต้องมีกอไก่ ถ้าเป็นแม่กบยังไงก็ต้องมีบอใบไม้ แม่กลยังไงก็ต้องมีนอหนู และแม่กดยังไงก็ต้องมีดอเด็กนั่นเอง ส่วนพยัญชนะที่เป็นตัวสะกดตัวอื่นๆเนี่ย เราก็จะจัดว่าเป็นคำที่เป็นพยัญชนะที่เป็นตัวสะกดในมาตรานั้นๆ เนื่องจากเสียงของพยัญชนะตัวนั้น มันออกเสียงเป็นเสียงเดียวกับมาตราตัวนั้นนั่นเอง เช่นขอไข่คำที่มีขอไข่เป็นตัวสะกด ก็จะออกเสียงเหมือนกับกอไก่นั่นเองค่ะ เนี่ยแหละจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้มาตราแม่กก แม่กบ แม่กล แล้วก็แม่กดเนี่ยมีพยัญชนะที่เป็นตัวสะกดมากกว่า1ตัวนั่นเอง แล้วครูแนทก็ได้ย้ำไปว่าคำที่ไม่มีตัวสะกดล่ะ ในภาษาไทยอ่ะเราจะจัดเป็นคำที่อยู่ในแม่กอกา แม่กอกาไม่ใช่มาตราตัวสะกด แม่กอกาไม่จัดอยู่ในมาตราตัวสะกดนะคะ เพราะว่าคำคำนั้นมันไม่มีตัวสะกด มันไม่รู้จะไปจัดอยู่ที่ไหน เราก็เรียกมันว่าแม่กอกานั่นเองนะคะ ดังนั้นตัวสะกดในภาษาไทยจึงมีเพียงแค่ 8 มาตราเท่านั้น คราวนี้ค่ะนักเรียนขา นักเรียนลองมาดูคำต่อไปนี้ลองดูรูปภาพ แบบฝึกหัดนี้ไม่ยาก นักเรียนลองดูรูปภาพที่ครูกำหนดมาให้นะคะ แล้วลองบอกครูซิว่าคำต่อไปเนี้ยมันควรจะเติมตัวสะกดเป็นตัวอะไรนะคะ แล้วหลังจากเติมแล้วก็เติมให้ตรงกับภาพเนาะ แล้วอ่านออกเสียงไปพร้อมกัน ครูจะช่วยนักเรียนทำไปพร้อมๆกัน รูปภาพรูปแรกเป็นรูปนก นกเป็นสัตว์ประเภทหนึ่ง แต่ทีนี้เขาไม่ได้ถามคำว่านก เขาถามเจ้าอวัยวะชนิดหนึ่งของนกที่เอาไว้ใช้บิน นั่นคือคำว่าปีก นั่นคือคำว่าปีก ปีกของนก ปีกสะกดด้วยตัวอะไรเอ่ย ปอ อี กอปีกนั่นเอง ปีกของนก ปอ อี กอปีก ลองดูรูปที่2เป็นรูปข้างล่างนะคะ รูปที่2เป็นรูปสัตว์ประเภทหนึ่งที่ร้องเหมียวเหมียวเหมียวอย่างเงี้ย นั่นก็คือเจ้าแมวนั่นเอง มันคือแมว ทีนี้แมวสะกดด้วยตัวอะไร มอแอ วอแมว เก่งมากค่ะ มอแอวอแมว ออกเสียงพร้อมกัน1ครั้งค่ะ แมว แมว คำต่อมาค่ะรูปนี้เป็นภาชนะประเภทหนึ่ง ภาชนะประเภทหนึ่งที่เอาไว้ใส่ข้าวเวลารับประทานอาหารแต่ไม่ใช่ชามมันจะแบนกว่าชามนั่นก็คือจาน มันคือจาน จานสะกดด้วยตัวอะไรคะจานสะกดด้วยตัวอะไรเอ่ยจออา จออานอจานนั่นเองออกเสียงพร้อมกันค่ะจาน ส่วนรูปต่อมาถัดมาทางขวามือนะคะรูปนี้นะเป็นผลไม้ชนิดหนึ่ง รู้ไหมว่าเราเรียกมันว่าอะไรเอ่ยมังอะไรมังคุดมันคือมังคุดมังคุดคำว่ามังเขาเขียนมาให้แล้วแต่คำว่าคุดสะกดด้วยตัวอะไรคะคออูอะไรเอ่ยคออูดอคุดนั่นเองดอคือดอเด็กนะคะคออูดอคุดมังคุดถือเป็นราชินีผลไม้ด้วยเนาะราชินีผลไม้ของไทย เอ๊ะรูปที่5เนี่ยมันเป็นสัตว์ประเภทหนึ่งที่ เป็นม้าแหละเพราะว่าเขามีคำว่าม้ามาให้แต่ไม่ใช่ม้าธรรมดาเพราะว่ามันคือม้าลายทีนี้ม้าลายสะกดยังไงคะม้าเขาเขียนมาให้แล้วส่วนคำว่าลายเขียนว่าลออายอลายนั่นเองม้าลายนะคะและรูปที่6ค่ะเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งเป็นผลไม้ชนิดหนึ่ง ถ้าเกิดว่าดูไม่ออกครูแนทจะบอกให้ว่ามันคือชมพู่ มันคือชมพู่ทีนี้คำว่าผู้เนี่ยเขาเขียนมาให้แล้วแต่คำว่าชมคำว่าชมสะกดด้วยตัวอะไรคะชอโอมอ ชมนั่นเองชมพู่ ดังนั้นเมื่อนักเรียนพอจะเข้าใจแบบฝึกหัดแล้ว เดี๋ยวครูจะทำให้อีกสักหนึ่งข้อนะคะให้ดูเป็นตัวอย่างอีกสักหนึ่งข้อส่วนข้อที่เหลือครูจะให้นักเรียนกลับไปทำเป็นการบ้านนะคะโอเคนะรูปต่อมา เป็นสัตว์ประเภทหนึ่งเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเป็นสัตว์ที่อยู่ในน้ำก็ได้อยู่บนบกก็ได้นะคะกระโดดไกลมากนะคะกระโดดไกลมากนั่นก็คือกบนั่นคือกบอบเนี่ยแหละกบ กบสะกดด้วยตัวสะกดด้วยตัวอะไรเอ่ยก โออะไรคะกโออะไรกโอบกบนั่นเอง ข้อ8ข้อ9ข้อ10ข้อ11และข้อ12ครูแนทต้องขอฝากให้นักเรียนกลับไปทำเป็นการบ้านนะคะกลับไปทำเป็นการบ้านลองไปหาดูซิว่าคำต่อไปนี้ที่ครูกำหนดให้เนี่ย ต้องเติมตัวสะกดเป็นตัวอะไรจึงจะถูกต้องครูแนทขอย้ำให้ระวังที่ข้อ12นะคะลองดูให้ดีๆซิว่าคำว่าทหาร ทหารเนี่ยสะกดอย่างไร ขอฝากให้นักเรียนกลับไปทำเป็นการบ้านด้วยนะคะ เราลองมาดูแบบฝึกหัดอีกหนึ่งแบบฝึกหัด แบบฝึกหัดนี้เนี่ยไม่ยากเลยแบบฝึกหัดนี้เนี่ยไม่ยาก ครูมีตัวที่กำหนดมาให้ ครูมีตัวที่กำหนดมาให้มีคำ มีสิ่งที่กำหนดมาให้อาจจะเป็นพยัญชนะก็ได้หรือมีสระหรือมีตัวสะกดกำหนดมาให้ไม่รู้แล้วแต่ข้อ ครูไม่ได้กำหนดว่าจะให้พวกเราเขียนเป็นคำว่าอะไร ลองคิดดูซิว่าคำต่อไปนี้ มันผสม กับสระอะไรและตัวสะกดอะไรได้บ้างมันจึงจะเกิดความหมายเช่นข้อที่1ครูกำหนดแค่พยัญชนะต้นมาให้คือดอเด็ก สระจะใส่สระอะไรก็ได้ครูอยากใส่สระอิดออิ ตัวสะกดครูใส่นอหนูดออีนออ่านว่าดินดออีนออ่านว่าดินนั่นเองดออีนอดิน ลองดูข้อ2คราวนี้ข้อ2เนี่ยครูไม่ได้กำหนดพยัญชนะต้นมาให้ครูกำหนดแค่ว่าข้อ2นะขอให้ใช้สระคือสระอึ คำว่าอะไรก็ได้แต่ขอให้ใช้สระอึเป็นสระ ครูบอกว่าครูอยากใช้พยัญชนะคือตัวต่อเต่า ต่อเต่าสระอึครูอยากใส่ตัวสะกดคือตัวกอไก่ ดังนั้นเมื่อเอามาผสมกันแล้วมันจึงได้คำว่าตออึกอตึกนั่นเอง ตออึกอตึกนั่นเองค่ะ ตออึกอตึก ลองดูข้อ3คราวนี้พอมาเป็นข้อ3ครูไม่กำหนดอะไรเลยนอกจากตัวสะกด นอกจากตัวสะกด ใช้พยัญชนะต้นอะไรก็ได้ใช้สระอะไรก็ได้แต่ครูขอให้ใช้นอหนูเป็นตัวสะกด คราวนี้ครูก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นพยัญชนะต้นครูใช้พอพาน ครูอยากใช้พอพาน สระครูอยากใช้สระอา ครูอยากใช้สระอา พอ อานอจึงอ่านว่าพานนั่นเองออกเสียงพร้อมกันหนึ่งครั้งค่ะพาน พาน คำว่าพาน ลองดูข้อต่อมา ข้อต่อมาครูก็ไม่ได้กำหนดอะไรเลยนอกจาก พยัญชนะ นอกจากพยัญชนะ คราวนี้สระเป็นสระอะไรก็ได้ไม่ได้กำหนดว่าให้ใช้สระอะไรก็ได้ ก็คือไม่ได้กำหนดไม่ได้บังคับจะใช้สระอะไรก็ได้นะคะครูก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้น ถ้าเกิดว่าให้ใช้พยัญชนะเป็นทอทหาร ครูอยากใช้สระอู สระอู สระอูเดี๋ยวขอเขียนเป็นข้างล่างดีกว่าครูใช้สระอู และครูอยากได้ นอหนูเป็นตัวสะกด เมื่อผสมกันแล้วจึงได้คำว่าทออูนอทูนนั่นเอง ทูนออกเสียงพร้อมกันหนึ่งครั้งค่ะทูน นี่คือตัวอย่างหรือวิธีการทำแบบฝึกหัดนี้ ดังนั้นเมื่อนักเรียนพอจะเข้าใจวิธีการทำแบบฝึกหัดนี้แล้ว ครูขอให้ นักเรียนกลับไปทำข้อที่เหลือเป็นการบ้านนะคะข้อ 5 ข้อ 6 ข้อ 7 ข้อ 8 เนี่ยข้อ 5 กำหนดแค่สระแอมาข้อ 6 ให้ใช้สระอา ข้อ 7 ให้ใช้พยัญชนะต้นคือกอไก่และข้อ 8 กำหนดตัวสะกดคือตัวบอใบไม้ลองไปคิดดูซิว่าคำไหนในภาษาไทยบ้างที่สามารถใช้ได้ตามที่โจทย์กำหนดนะคะ เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วครูขอฝากให้กลับไปทำเป็นการบ้านเพื่อที่จะได้ทบทวนใช่ไหมคะว่า วิธีการผสมคำในสระต่างๆเนี่ยรวมถึงคำที่มีตัวสะกดเนี่ยมันเขียนอย่างไรและมันอ่านออกเสียงอย่างไรนั่นเอง คราวนี้ค่ะนักเรียน คราวนี้ครูมีคำที่กำหนดมาให้ถึง10ข้อนะคะมีคำที่กำหนดมาให้10ข้อ ครูจะให้นักเรียนอ่านออกเสียงพร้อมกัน1ครั้งนะคะแล้วหลังจากนั้นลองเขียนกระจายหรือเขียนแยกดูว่าคำต่อไปนี้เป็นคำที่ผสมด้วยพยัญชนะอะไรสระอะไรและตัวสะกดอะไรนะคะคำแรกออกเสียงพร้อมกันก่อนนะคะลอง ลอง โดน โดน ตึก ตึก เขียว เขียว แบก แบก ราย ราย เอว เอว หิน หิน สูบ สูบ ฉีก ฉีก คราวนี้เราลองมาเขียนกระจายพยัญชนะดู ครูจะทำให้แค่2ข้อเท่านั้นนะคะ ส่วนข้อที่เหลือครูขอฝากให้นักเรียนกลับไปทำเป็นการบ้านคำว่าลองเกิดจากลอเราเขียนได้เลยลอองอลองนั่นเอง ลอคือพยัญชนะอคือสระและงอคือตัวสะกด ลองดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งค่ะ คำว่าโดนเกิดจากดอ แต่สระคือสระโอดอโอตัวสะกดคือนอนั่นเองดอโอนอโดน เขียนกระจายทั้งพยัญชนะสระและตัวสะกดแบบนี้ให้ครบทั้ง10ข้อนะคะเพื่ออย่างน้อยที่สุดครูก็จะได้ทดสอบและทบทวนว่านักเรียนเข้าใจไหมว่าการอ่านสะกดคำควรจะเริ่มอ่านจากพยัญชนะไปสระและตัวสะกดนั่นเอง และแบบฝึกหัดสุดท้ายค่ะแบบฝึกหัดนี้เนี่ยไม่ยากเลยเพราะว่า ในแต่ละข้อครูมีตัวทั้งพยัญชนะแล้วก็สระเนี่ยมาให้ ในกรอบสี่เหลี่ยม ลองดูซิว่าจากที่ครูกำหนดมาให้มันควรจะเติมอะไรเพื่อให้เป็นคำที่มีความหมายตามรูปภาพ ครูจะทำให้แค่1ข้อเป็นตัวอย่างนะคะส่วนอีก3ข้อที่เหลือครูขอฝากให้นักเรียนกลับไปทำเป็นการบ้านนะ คำแรกครูบอกว่าคำนี้มันน่าจะเป็นคำว่าสายลม มันคือคำว่าสายลมแน่นอนสออายอสายแน่ๆครูตัดสระอาทิ้งแต่คำว่าลมเนี่ยมันสะกดด้วยตัวอะไรดี ลอโอมอลม สายลมเขียนแบบนี้ สายลมอะไรล่ะสายลมอะไรมันควรจะเป็นสายลมพัดถูกปะสายลมพัด สายลมพัดคำว่าพัดมันเป็นพออะดอ พัดนั่นเอง สายลมพัดสายลมพัดมันยังไม่จบทีนี้เราอาจจะไม่รู้จักคำนี้ไม่เป็นไรแต่หนูรู้ไว้ว่าสระอีมันต้องอยู่ข้างบนแน่ๆถูกไหมและพยัญชนะมันเหลือตัวสุดท้ายคือฉอชิง ดังนั้นคำนี้เมื่อเขียนแล้วจะได้เป็นคำว่า สายลมพัดฉิวนั่นเองค่ะคำว่าพัดฉิวในภาษาไทยมันก็จะหมายถึงการแบบพัดแบบไม่เร็วมากนะคะพัดไม่แรงมากอย่างเงี้ยแบบพัดช้าๆอย่างเงี้ยค่ะ ภาษาไทยก็จะหมายถึงสายลมพัดฉิวนั่นเอง ดังนั้นอีก3ข้อที่เหลือครูขอฝากให้นักเรียนทุกคนกลับไปทำเป็นการบ้านเพื่อทบทวนความรู้ที่ได้เรียนเรื่องการอ่านสะกดคำด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนกับเรื่องของการอ่านสะกดคำหรือการอ่านออกเสียงคำที่มีตัวสะกด จริงๆแล้วอย่างที่ครูแนทได้บอกไปว่าการอ่านเนี่ยมันก็อยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว นักเรียนทุกคนเรียนหนังสือยังไงก็ต้องได้อ่านหนังสือนะคะ เพียงแต่ว่าเราได้รู้วิธีการอ่านที่ถูกต้องตามหลักภาษาไทยว่าการอ่านคำที่มีตัวสะกดเนี่ยควรเริ่มจากพยัญชนะไปสระไปตัวสะกดนั่นเอง แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะ ครูก็ขอฝากให้นักเรียนนะคะ กลับไปทบทวนเนื้อหาด้วยนะคะ นักเรียนสามารถทบทวนเนื้อหาได้จากแบบฝึกหัดนะคะ ที่ครูให้นักเรียนทุกคนกลับไปทำในวันนี้ รวมถึงสามารถทบทวนเนื้อหาเรื่องการอ่านเนี่ยได้จากหนังสือหลักภาษาและการใช้ภาษาของอักษรด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูแนทขออนุญาตไปเตรียมการสอนในคาบต่อไปก่อน แล้วพบกันคาบหน้าค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education